ได้แล้วเพื่อนๆนี่ออกมาหน้าตาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวบ่าวลาวจะใส่ให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ ว่านะ ประมาณใด นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวบ่าวลาวใส่ให้เบิ่งเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เคารพรัก ยินดีกับสู่ช่องบ่าวลาวไทบ้านอีกเช่นเคยเนาะ มื้อนี้บ่าวลาวไทบ้านก็บ่ได้ไปไสเนาะ ก็อยู่ในช่วงโรคระบาด โคโรนาเนาะหรือว่าโควิด-19 เนาะเพื่อนเนาะ มื้อนี้บ่าวลาวไทบ้านก็สิได้มาเฮ็ดผ้าปิดจมูกเนาะเพื่อนเนาะหรือว่าผ้าปิดปาก หรือว่า แมสเนาะเพื่อนเนาะบ่าวลาวเอิ้นผิดก็ขอโทษเนาะ มื้อนี้บ่าวลาวก็สิมาเฮ็ดผ้าปิดปาก ใช้เองเนาะเพื่อนเนาะ ตามสไตล์ของบ่าวลาวว่าบ่าวลาวสิเฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะผ้าปิดปาก อันนี้บ่าวลาวก็สิได้กะเกียมไว้แล้วเนาะเพื่อนเนาะอันนี้ บรรยากาศบ่าวลาวก็สิเฮ็ด ตามสไตล์ของบ่าวลาวเองเนาะเพื่อนเนาะนี่ไปเบิ่งว่าบ่าวลาวมีกะเกียมหยังแหน่เนาะเพื่อนเนาะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อเพื่อนเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะเพื่อนเนาะ นี่ไปเบิ่งบรรยากาศ ที่บ่าวลาวสิได้เฮ็ดผ้าปิดปากเนาะว่าขั้นตอนในการเฮ็ดแบบง่ายๆ บ่ต้องใช้ เครื่องเย็บเนาะเพื่อนเนาะ เย็บด้วยมือของบ่าวลาวเองเนาะเพื่อนเนาะเอาง่ายๆเลยเพื่อนเนาะ เพื่อไว้ได้ใช้เองของบ่าวลาวเองเนาะเพราะว่าซื้อมันก็แพงเนาะเพื่อนเนาะผ้าปิดปากอันนี้ก็ เฮ็ดได้ก็เลยเฮ็ดเองเนาะเพื่อนเนาะว่าไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดของบ่าวลาวเนาะเพื่อนเนาะไปเบิ่งกันเลยได้กะเกียมไว้เนาะเพื่อนเนาะ ก็มี หนึ่งกรรไกร แล้วก็ไม้บรรทัดเนาะเพื่อนเนาะ และกระดาษที่ว่าสิเฮ็ดแบบเนาะเพื่อนเนาะ แล้วก็มี ปากกามิกโฟดเนาะเมจิกเนาะแล้วก็ดินสอแล้วก็มีโฟดดิน แล้วก็มีด้าย เย็บด้วย เข็มเนาะเพื่อนเนาะอันนี้ รายการก็มีประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะไปเบิ่งว่าบ่าวลาวสิเฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะเพื่อนเนาะ ในขั้นตอนในการเฮ็ดของบ่าวลาวไปเบิ่งกันเลย แบบสไตล์แบบบ้านๆของบ่าวลาวเนาะ หลังจากที่ว่าตัดเรียบร้อยเนาะเพื่อนเนาะ แล้วก็นี่ บ่าวลาวก็สิได้เย็บนี่เนาะ ระหว่างตัวมันแหว่งเนาะเพื่อนเนาะ นี่บ่าวลาวก็สิเย็บ นี่เย็บด้วยเข็ม บ่ได้มีเครื่องจักรเนาะเพื่อนเนาะ นี่ เย็บนี่ แล้วก็เย็บนี่ นี่คือว่าไก่เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่เวลาสิเย็บ ให้เพื่อนๆได้เบิ่งว่าขั้นตอนในการเย็บจะได้เนาะ ตาม ภาษา ของบ่าวลาวเนาะ เพราะว่าผ้าปิดดังมันก็แพงแล้วเนาะซุมื้อเนาะ บ่าวลาวก็เลย มา ปรับใช้ เฮ็ดเบิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อได้ ใช้ในชีวิตประจำวันของบ่าวลาวเอง บ่าวลาวก็เย็บบ่ค่อยเป็นคือกันเดะเย็บตาม ภาษาของบ่าวลาวเองนะ บ่รู้ว่าสิใช้เวลาเฮิงปานใดเนาะ นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สิได้ใส่แล้วเพื่อนๆ หน้าตาจะออกมาเป็นจั่งใดเนาะเพื่อนๆเนาะติดตามเบิ่งนำกันเด้อ นี่ใกล้แล้ว ใกล้สิได้ใส่ให้เพื่อนเบิ่งแล้วว่าบ่าวลาวเฮ็ดแบบใดเนาะ บ่าวลาวออกแบบ ก็ได้ ความรู้จาก YouTube ด้วยกันเนาะเพื่อนเนาะก็เลยบ่าวลาวก็เอามาปรับใช้ มาเฮ็ดเบิ่งเนาะ ตามสไตล์บ่าวลาว นี่ เหลืออีกนิดเดียวเพื่อนๆเด้อ ผ้าปิดปากเองเนาะเพื่อนเนาะ จักหน้าตาออกสิประมาณใดเนาะเพื่อนเนาะติดตามเบิ่งนำกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆที่ว่ามีเสื้อผ้าหรือว่ากางเกง ตัวใหม่หรือว่าบ่ค่อยได้ใส่แล้วก็มา DIY ผ้าปิดปากได้เนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆมักเนาะ เอาเป็นผ้ายืด ผ้านุ่มๆนั่นก็ได้เนาะผ้าขนหนูหรือว่าอิหยังก็ได้เนาะ ได้หมด ตามแต่เพื่อนๆสะดวกเนาะ ถ้าว่าอยากเย็บเองเนาะเพื่อนๆเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ ได้แล้วเพื่อนๆนี่ออกมาหน้าตาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวบ่าวลาวสิใส่ให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ ว่านะ ประมาณใด นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวบ่าวลาวใส่ให้เบิ่งว่า ใช้ได้เลยเพื่อน โอเคเนาะเพื่อนสำหรับคลิปบรรยากาศที่ว่าบ่าวลาวได้เย็บ ผ้าปิดปากเนาะปิดจมูกหรือว่าแมสเนาะบ่าวลาวก็ตามง่ายๆของบ่าวลาวเนาะบ่าวลาวก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเพื่อนเนาะ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวในการทำคลิปต่อไปเนาะเพื่อนเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวลาวขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย